แมคโครจับมือ ซี พี Foton ประกาศแผนใช้รถขนส่งพลังงานสะอาด สามร้อย คันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะนำร่องการให้บริการแมคโครโปรเดลิเวอรี่หวังลดปัญหาฝุ่นควันลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าได้ถึง สองพันห้าร้อย ตันต่อปีหรือเทียบเท่าการปลูกต้นไม้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ต้นค่ะ
ด้วยความตระหนักถึงปัญหามลพิษทางอากาศและภาวะโลกร้อนที่เป็นวิกฤตในขณะนี้แมคโครมุ่งมั่นในการเป็นธุรกิจค้าส่งรักสิ่งแวดล้อมตั้งเป้าความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันสามสิบ ล่าสุดแมคโครจึงจับมือกับบริษัท ซี พี Photon Sales จำกัดผู้นำเข้ารถ อี วี แบรนด์ระดับโลกโฟตอนนำรถขนส่งพลังงานไฟฟ้ามาทดลองให้บริการ Delivery แก่ลูกค้าแมคโครโปรพร้อมวางแผนเพิ่มจำนวนรถขนส่งพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่อเนื่องตั้งเป้ามากกว่า สามร้อย คันหรือกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เที่ยวต่อปีภายใน สาม ปีข้างหน้าซึ่งจะลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าได้ถึง สองพันห้าร้อย ตันต่อปีหรือเทียบเท่าการปลูกต้นไม้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ต้น
แมคโครเนี่ยก็ได้มีการศึกษารถขนส่งพลังงานไฟฟ้ามาสักระยะนะครับการผนึกกำลังดังกล่าวเนี่ยเราก็เชื่อว่าสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการยกระดับการขนส่งในแง่ของคมนาคมในประเทศให้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถสร้างความยั่งยืนนะครับตามนโยบายของเครือก็คือเป็น carbon neutral ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับก็อยากจะให้มั่นใจว่าจริงๆแล้วการขนส่งสินค้าคือเราเองนอกจากแค่ส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้อย่างประหยัดรวดเร็วนะครับยังเป็นการขนส่งสินค้าที่รักโลกด้วย
เราเรียกว่าเป็นรุ่น Truckmate iBlue สี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในโปรเจกต์ของสยามแมคโครณปัจจุบันเพื่อเป็นการส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภค โดยเฉพาะในเขตพื้นที่เมือง จุดเด่นก็คือเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคัน สามารถวิ่งได้ในพื้นที่ในกรุงเทพสะดวกสบายในเรื่องของการขับขี่นะฮะการใช้งานต่างๆนะครับก็เหมาะสมทดแทนได้กับรถปิกอัพซึ่งเป็นสิ่งที่ทางสยามแมคโครเองก็กำลังมองหาจุดตรงนี้อยู่
นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการธุรกิจค้าส่งในการปรับระบบโลจิสติกส์สู่พลังงานสะอาดมุ่งเน้นการสร้างระบบนิเวศทางธุรกิจที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตลอดห่วงโซ่อุปทาน
และสำหรับ